ัญหาขั้นแรกก็คือหัวเข่ารับเริ่มมีอาการเดินไปไหนก็ยกขาก็แกลบครับแกลบนะหนักขึ้นหนักขึ้นผมก็ไปโรงพยาบาลตัดสินใจไปที่โรงพยาบาลเช็คครับจะผ่าละผมผมก็ตัดสินใจเอาแลละครับตัดสินใจแล้วเอาเอานี่คือตัดผ่าตัดนะแล้วอยู่มาวันหนึ่งเหมือนิทานครับอาจารย์สุทิงบอก เฮียอย่าเพิ่งไปเลยโรงพยาบาลไม่หนีไปไหนผมมาเมื่อวันที่สิบหกเดือนที่แล้วผมซื้อไปเลยกลับบ้านใครอยากหายแบบผมนะสี่สี่สี่ไม่ใช่หวยนะสี่สี่สี่ไม่ใช่ใบหวยมื้อละฮะสี่สี่สี่สามมื้อสามมื้อแล้วเวลาผมนั่งนั่งอย่างนี้นะจะจะไขว่ห้างคุณลองไขว่ไขว่ห้างดิคุณยกขาไขว่ห้างเดียวใช่ แต่ผมตนนแต่กอดน,นี้มันอย่างนี้มันอย่างนี้เอ้ยคุณพี่ผมผมเห็นท่าคุณพี่สุพรพนี่เหมือนพระเอกหนังเรื่องอวตารเลยนะฮะแล้วอย่ดีผมสบายนะมผมสบายโอ้แล้วก่อนนี้คุณท่าน็อตเตอร์ครับต้องอย่างนี้ครับกับอย่างนี้ผมสบายท่าน็อกเตอร์ผมขอบคุณด็อตเตอร์นะการเรื่องข้อเข่ามันเป็นมาอย่างไงครับ มันเจ็บแล้วก็บวมมาค่ะหมอบอกว่าอายุมากถ้ามันข้อเข่าไม่มีเลยหมอก็ให้ยาข้อเข่าเสื่อมค่ะข้อเข่าเสื่อมหมอให้ยาแล้วก็ยาหมอให้ยาแล้วดีขึ้นไหมฮะก็ก็ดีบ้างไม่ดีบ้างดีบ้างไม่ดีบ้างแล้วก็เลยวันที่9้าตุลาคมปีปลายปีห้าสองอ่าห้าสามอ่า ปลายปีที่แล้วปิดปากเรียนเลยก็ลูกบอกได้ขึ้นมาอยู่เพื่อนหลานที่คลองสี่ลำลูกกาเลยครับคองสี่ครับแล้วก็ลูกสาวบอกว่าแม่หนูอะเปิดดูตัวทัศตัวถูกแล้วสวยอะแม่ไปดูสิเกี่ยวกับข้อเก่าอ๋อฮะเกี่ยวกับข้อเก่าแม่ไปดูสิซื้อกระปุกหนึ่งเสร็จแล้วกลับบ้านกลับบ้านตอนเย็นเสร็จแล้วกลับไปทานสองมิตครับ ตานไปเจ็ดวันบอกลูกสาวก่อนนอนสองเมตรก่อนนอนสองเช้าก่อนอาหารกสองเมตราตะตานไปได้เจ็ดวันบอกลูกสาวคนที่นั่งโอ้แม่หายแล้วขึ้นบันไดได้แล้วสวยฮขึ้นบันไดได้แล้วลูกก็โตกลับไปหาพ่อก็บอกว่าเออเจอยาวิเศษแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนหน้านั้นคุณยายขึ้นบันไดขึ้นชั้นสองไม่ได้ขึ้นไม่ได้ นั่งแต่ชั้นล่างเออนั่งยองยองก็ไม่ได้เดินได้ไหมฮะไปวัดนั่งเข้าอี้นั่งไม่ได้นั่งนั่งนั่งเพียบไม่ได้นั่งกับพื้นไม่ได้ค่ะเดี๋ยวนี้นั่งกุ๊กคข่ากราบพระเล่นกับหลานบอกว่ายายเตะบอลได้แล้วนะลูกนะเห็นไหมผมบอกแล้วว่าเล่นบอลมาก่อนดูทรงแล้วมีมีแววนะเนี่ยก็คือตอนนั้นเนี่ยทําอะไรไม่ได้ก่อนนนั้นทําอะไรไม่ได้ เดินจะดุดนิดมันก็ล,ล้มไม่นั่งปะเปี๊ยบเงี้ยเจ็ดสิบสามเดินไม่เดินไม่คล่องมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่พอจําได้ไหมครับประมาณไม่ไม่ถึงปีหรับลุกประมาณปีเนี้ยครเจ็ดสิบกว่าก็ก็เริ่มต้นๆก็เริ่มไม่คล่อง <c oughs> ละนะฮะ <c oughs> แต่คราวนี้คือพอรับประทานบีมเข้าไปเตะบอลได้แล้วอ,อืมขออน,นุญ <ฉะ S 1> าตรบกวนคุณยายลุกขยับให้ผมดูได้ไหมฮะ อ๋อใจเย็นๆนะใจเย็นๆะเดี๋ยวล้มไปเลียผมรับผิดชอบไม่ไหวนะฮะเดี๋ยวจะท้าเต้นลำโอใจเย็นๆได้ไหมไม่มีอะไรเลยลูกเหมือนกับความรู้สึกของยายว่ายายไม่เคยเป็นเลยไม่เจ็บไม่ปวดไม่ปวดเลยเลยฮะยกขออนี้ผมผมประคองให้ยกขาไหวไหมฮะนี่ภาษาชาวบ้านเรียกกวนตีนนะฮะผมพูดไม่ผิดนะฮะ คุณยายกวนตีนให้ดูนะครับว่าทําได้นะฮะขอบคุณครับดีนะฮะคุณยายไม่ทําใส่หน้าผมเนี่ยผู้ที่มีปัญหาข้อเข่าเสริมและอักเสบนะครับก็เกิดขึ้นจากการที่ไม่ได้ขาวเนี่ยหลั่งสารสตัวมากเกินไปคือ TNF Alpha อินเทอ l e กิน6และอินเทอร์ิน17นะครับมันก็ทำให้เกิดอาการอักเสบตามข้อต่างๆ ผู้ที่ใช้แคปซูลของเราเช้า2แคปซูลก่อนนอนสแคปซูลสูตรสีชมพูนี่แะครับก็จะพบว่าจะมีการหลั่งสารสามตัวนี้ลดลงอย่างชัดเจนเพราะฉะนั้นอาการอักเสบจ,จึงลดลงอย่างรวดเร็วนอกจากนี้ครับสิ่งที่เราใส่เข้าไปในแคปซูลนี้เป็นพืชห้าชนิดคือบังคุดงานดำถั่วเหลืองฝรั่งบบกนะครับ เมื่อเราสกัดสารเหล่านี้ออกมาแล้วสารสกัดเหล่านี้มีคุณสมบัติในการสร้างมวลกระดูกอ่อนนะฮะซึ่งสามารถอยู่ในระหว่างชั้นของกระดูกที่มันเสียดสีกันเพราะอาการเสียดสีกันมันก็ถูกยับยั้งโดยกระดูกอ่อนซึ่งเปรียบเสมือนฟองน้ำอยู่ด้วยนะครับเพราะอาการปวดเหล่านั้นจึงหายไป